เมื่อย่างเข้าสู่ปลายเดือนพฤษภาคม ฟ้าฝนก็เริ่มเป็นใจ พื้นที่ตรงนี้อยู่กับความแห้งแล้งและอุณหภูมิที่สูงกว่า 40 องศา ต่อเนื่องยาวนานกันมาร่วมๆ 3 เดือน ทางการประกาศออกมาว่าประเทศไทยได้เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้ว ตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคม แต่หลังจากนั้นไม่นานก็มีการประกาศออกมาเพิ่มเติมว่า ประเทศไทยมีความเสี่ยงสูงที่ความแห้งแล้งนั้นจะยาวนานออกไปอีก มีความเป็นไปได้สูงว่าปริมาณน้ำฝนจะลดลงเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ดังนั้นจึงมีคำเตือนไปยังชาวนาและเกษตรกรว่า ต้องมีการบริหารจัดการใช้น้ำให้รัดกุมขึ้น ฝนตกในคราวนี้ มีโอกาสที่จะทิ้งช่วงยาวนานไปกว่าเดิม และหลังจากที่ฝนตกมาถี่ขึ้น ดูเหมือนอาชีพที่ทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำก็คงจะเป็นเจ้าของรถไถ พวกเขารับจ้างทั้งวันทั้งคืน ไม่ว่าแดดจะร้อนไม่ว่าฝนจะตก นี่คือช่วงเวลาแห่งการกอบโกยที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง โดยค่าจ้างนั้นอยู่ที่ไร่ละประมาณ 350 บาท การทำนาในคราวนี้จะมีการไถอยู่2รอบ รอบแรกเป็นการไถเปิดหน้าดิน ไถเพื่อที่จะทำลายหญ้า หลังจากนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้เพื่อรอฝน เมื่อฝนตกมาดินชุ่มน้ำมากขึ้น ก็จะมีการหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวลงไป พร้อมกับไถพรวนไถกลบอีกครั้งหนึ่ง อาชีพของคนแถวนี้ส่วนมาก 90% จะประกอบอาชีพเกษตรกรรม นอกจากข้าวแล้ว ก็ยังมีข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ อ้อย มันสำปะหลัง บางคนก็เลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหม บางคนก็ทำปศุสัตว์เลี้ยงสัตว์ ดังนั้นพื้นที่ที่ว่างเปล่าหลายเดือนที่ผ่านมา จึงมีหลายคนเอาวัวแล้วก็ควายมาเลี้ยง เพราะหญ้านั้นเขียวขจีเต็มไปหมด คนที่ทำอาชีพเกษตรกรรม คนที่ทำนา ส่วนมากจะเป็นคนที่อายุประมาณ 40 กว่าถึง 50 ปีขึ้นไป ส่วนวัยหนุ่มวัยสาวที่อายุไม่ถึง 40 ส่วนมากก็จะใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ ทำงานโรงงานอุตสาหกรรมเป็นหลัก ปีหนึ่งก็จะกลับบ้านประมาณ 2-3 ครั้ง นี่คือวิถีแห่งความเป็นชาวนา นี่คือวิถีที่เป็นไปตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา แม้บางสิ่งบางอย่างจะเจริญพัฒนาขึ้น แต่บางสิ่งบางอย่างก็ยังคงอยู่ และมันก็คงจะยังเป็นไปในแบบนี้ ต่อไปอีกนานเท่านาน